สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil มังงะล่าสุดที่ออกมาประจำเดือนพฤศจิกายน ตอนที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องราวล่าสุดจะทวีความมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันระหว่างเบียโดอินกับวอล์กได้เข้าสู่ช่วงเซตที่สอง โดยวอล์กนั้นได้ออกนำเบียโดอินไปสามต่อศูนย์เกม เบียวโดอินเลยทุ่มเทอย่างสุดชีวิต ได้ใช้ท่าไม้ตายใหม่อีกแล้ว อย่างท่ากากาเฮลอิลิเบีย เป็นการตีลูกให้ลงขอบเน็ต แล้วลูกจะมีการสั่นกลายไปเสมือนลูกเทนนิสหลายๆลูก กระจายออกมาพร้อมกัน ไล่ตีตื้นมาเป็น หก เท่า แล้วเข้าสู่ช่วงทรายเบรกในเซตที่สอง เบียวโดอินก็สามารถไล่อัดวอล์กไปยังขาดลอย หกต่อศูนย์ ซึ่งสภาพเบียวโดอินในตอนนี้จะมีออร่าสีดำปรากฏออกมา สรุปผลการแข่งขันณตอนนี้ วอล์กได้ออกนำไปแล้วหนึ่งเซต ส่วนเซตที่สอง อีกแค่ลูกเดียวเท่านั้น เบียวโดอินก็กำลังจะปิดเกมในเซตนี้แล้ว จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ตีโต้กันไปมา เบียวโดอินที่ตอนนี้มีออร่าสีดำปกคลุมอยู่ ก็ได้พูดขึ้นว่า นี่สินะ คือการเข้าถึงจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ ฮึ ว่างเปล่าชะมัดเลย ทางอามาริอุสเห็นแบบนั้น ถึงกับตะโกนออกมาว่าไม่จริงน่า ออร่าสีดำนั่นเหมือนกับการแข่งในตอนนั้นเลย ซึ่งตอนนั้นที่อามาริอุสพูดถึงก็คือแมตช์ที่เขาได้ปะทะกับอากุสึนั่นเอง แล้วเบียโดอินก็ได้จู่โจมอย่างรวดเร็ว ได้ใช้ท่าอารยวิญญาณ เคลื่อนที่สับขาอย่างรวดเร็ว จนเห็นเบียวโดอินหลายๆร่าง ในเวลาเดียวกัน ซึ่งทางวอล์กเห็นแบบนั้น เลยคิดอยู่ในใจว่านี่มันอะไรกัน วิธีการโจมตีหลายทางในเวลาเดียวกันแบบนี้น่ะ เทนนิสของฉันจะถูกขโมยไปงั้นเหรอเนี่ย แล้ววอล์กก็ได้ตีโต้กลับไป แต่ลูกดันไปโดนขอบเน็ตทำให้ลูกนั้นลอยกลางอากาศอย่างช้าๆ เบียวโดอินเลยสปริงตัวโดดขึ้น พร้อมที่จะหวดสแมัช วอล์กนั้นได้อ่านเกมออก เลยเคลื่อนที่ตัวเองอย่างรวดเร็ว ตั้งรับรอไว้ จากนั้นเบียวโดอินก็ได้หวดสแมัชไปอย่างแรง ลูกนั้นได้ทะลุแร็กเก็ตของวอล์กจนขาดกระเด็นออกไป เป็นอันจบไทเบรกเซตที่สอง ทีมญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ เจ็ดต่อหก เกม ทุกคนในทีมญี่ปุ่นรวมทั้งเรียวมะโห่ร้องดีใจสุดๆ ผู้บรรยายในสนามเลยประกาศว่าโหไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ามือโปรเทนนิสที่สุดแข็งแกร่งของเรา เสียไปหนึ่งเซตแล้ว ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในเซตสุดท้ายแล้วนะครับ จากนั้นเบียวดูอินเดินเข้ามาพักที่ข้างสนาม ดุกถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา แล้วพูดขึ้นว่าใช่เลย แบบนี้แหละ นายทำได้ดีมากเลยล่ะ เบียวดูอินเลยตอบดุกกลับไปว่าอ้าวดุกเป็นไงบ้างล่ะทำไมนายถึงร้องไห้แบบนั้นนั่นล่ะ แล้วจู่ๆเบียวดูอินก็รู้สึกเหนื่อยหอบเป็นอย่างมาก โอนิเลยเข้ามาถามเบียวดูอินว่านี่เบียวดูอินนายตอนนี้น่ะโอเคใช่ไหม ฉันว่าตอนนี้ขีดจำกัดร่างกายของนายคงถึงขีดสุดแล้วสินะ เบียวดูอินเลยตอบโอนิไปว่าถึงฉันจะกลายเป็นดวงวิญญาณไปแล้วก็เถอะฉันก็จะไม่หยุดแข่งขันอย่างเด็ดขาด แล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปที่ในอดีตที่เบียวดูอินได้ฝึกฝนในถ้ำแห่งหนึ่ง ฮูก็ได้ปรากฏตัวออกมาในร่างจำแลง แล้วบอกเบียวดูอินไปว่าอาซูระซินโตที่นายเข้าใจน่ะมันแค่พื้นฐานเท่านั้น อาชูระชินโตนั่นก็คือความแข็งแกร่งของจิตใจ ที่อยู่ในส่วนตัวของทุกๆคนอย่างไงล่ะ เบียวดูอินเลยตอบฮูไปว่าที่นี่มันสนุกมากเลยนะ แต่คุณน่ะบ้าหรือเปล่า ที่ให้ฉันมาฝึกอะไรในที่แบบนี้น่ะ ฮูเลยบอกเบียวดูอินไปว่าความพินาศจะนำไปสู่การฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เฉพาะผู้สามารถเข้าถึงจิตสัมผัสที่แปดได้ เฉพาะคนคนนั้นที่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งน่ะ เบียวดูอินเลยตอบฮูกลับไปว่าฉันคนนี้นี่แหละจะเป็นคนที่สามารถทำแบบนั้นได้ จากนั้นเบียวดูอินก็ได้กระโดดเข้าไปในหลุมลึกที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็หายวับไป แล้วภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันอีกครั้ง เบียวดูอินที่กำลังนั่งพักอยู่ก็ได้พูดขึ้นว่า เฮ้โทคุงาวะและเอดิเซนเรียวมะ ถ้าพวกนายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มานี่หน่อยสิ แล้วเบียวดูอินก็ได้พูดต่ออีกว่า พลังชีวิตของฉันกำลังจะหมดไปแล้ว คงฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้วล่ะ ต่อจากนี้ไป ฉันขอฝากทีมญี่ปุ่นให้พวกนายดูแลต่อด้วยล่ะ แล้วจู่ๆใบหน้าของเบียวดูอินก็มีเลือดไหลออกมา ไหลแบบไม่หยุด จากนั้นการแข่งขันเซตที่สามได้เริ่มขึ้น ทั้งสองฝ่ายได้ระเบิดศึกอย่างดุเดือด กองเชียร์ทั้งสองทีมโห่ร้องปลุกเร้าเสียงกระหึ่ม แล้วเบียวดูอินก็ได้บุกจู่โจม โดยใช้ท่าอารยวิญญาณ โจมตีใส่วอล์กอย่างไม่ลดละ ทางโค้ชมิฟุนิเห็นแบบนั้นเลยพูดให้ทุกๆคนฟังว่าเมื่อกี้ที่ฉันเห็นเบียวดูอินสามารถบรรลุวิชาอาชุระชินโตได้ เจ้านั้นสามารถจัดการจิตใจของตัวเองได้อย่างอิสระ แล้วเขาก็ได้เปิดประตูสู่เส้นทางแห่งความมืด ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้านั่นมันทำได้ยังไง ซึ่งมันจะคล้ายๆกับเจ้าหนูนั่นที่ได้ใช้ท่านี้ให้เราเห็นในแมตช์สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ ไอ้เจ้าบ้านั่นก็คงรู้ๆกันอยู่ว่าถ้าใช้ท่านี้ไปนานๆอาจจะถึงตายได้ แต่เจ้านั่นก็ไม่สนใจ เพราะความเป็นผู้นำของทีมญี่ปุ่นยังไงล่ะ เมื่อประตูสู่อาสุราซินโตปิดลง ทุกอย่างก็จะจบ พวกแก จงตั้งใจดูการแข่งขันนี้ให้ดีล่ะ ซึ่งสิ่งที่เจ้านั่นทิ้งไว้ อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาก็ได้ แล้วโค้ชมิฟุเนะก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่า สิ่งที่เจ้านั่นกำลังเข้าสู่ขั้นต่อไปจะเรียกว่า Death Parade ตอนนี้ชีวิตของเจ้านั่นกำลังถูกสังหารไปเรื่อยๆ ความพ่ายแพ้ไม่มีอยู่ในหัวของเจ้านั่นอยู่แล้ว อย่ามองข้ามการแข่งในแมตช์นี้ มันจะช่วยให้พวกแกทุกๆคนในที่นี้ ขัดเกลาฝีมือให้เก่งขึ้นในอนาคต ซึ่งเจ้านั่นต้องแลกด้วยชีวิตและวิญญาณ เป็นค่าตอบแทน ก้าวไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ ท่ามกลางเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดของเจ้านั่นไปซะ ซึ่งทุกๆคนในทีมได้ยินแบบนั้นถึงกับอึ้งไปไม่เป็นเลยทีเดียว ซึ่งเบียวโดอินในตอนนี้สภาพเหมือนวิญญาณกำลังจะหลุดลอยไปแล้ว ในกระนำโจมตีใส่วอล์กอย่างไม่หยุดหย่อน เบียวโดอินเลยคิดอยู่ในใจว่า นี่สินะ เกมสุดท้ายในชีวิตของเรา ตอนนี้เปลวไฟของเรากำลังจะหมดแล้ว คงฟื้นคืนชีพไม่ได้อีกแล้วสินะ เหมือนกับได้ยินเสียงจากสู่สวรรค์เลยว่ะ ถ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วมาเสี่ยงชีวิตอีกครั้ง คงไม่เอาอีกแล้วล่ะ เฮ้อ น่าขำชะมัด จากนั้นเบียรูอินก็ได้วิ่งขึ้นหน้าเน็ต แล้วได้ตี drop shot ลูกนั้นในลงคอร์ตฝั่งวอล์กไป วอล์กเลยพูดกับเบียรูอินไปว่า ในฐานะที่ฉันเป็นผู้เล่นคนหนึ่ง ในฐานะมือโปรเทนนิส ฉันก็ยังทำแบบนายไม่ได้เลย สุดยอดจริงๆเลยนะ นายน่ะ แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปที่ในสนามซ้อมของทีมเยอรมัน บิสมาร์กได้เดินมาถาม คิว พี ว่า ตอนนี้ยังซ้อมแบบเล่นคู่สินะ ผลเป็นยังไงบ้างล่ะ คิว พี คิว พี เลยตอบบิสมาร์กไปว่า อืม ก็นะ ตอนนี้ซ้อมแบบเล่นคู่มาเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วล่ะ วอล์กน่ะ ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์อยู่แล้วล่ะนะ จากนั้นบรรยากาศการซ้อม เบอร์ตี้ได้พูดขึ้นว่าที่ซ้อมๆกันมาก็ติดอยู่แค่สองคนนี้สินะ แดม่าก็พูดเสริมไปอีกว่า พวกคุณก็รู้แล้วนี่ว่าพวกเราน่ะ เป็นคู่ที่แข็งแกร่งมากที่สุดเลยล่ะ คงไม่ไหวหรอกนะ วอล์กเลยตะโกนบอกเทสกะไปว่า คุณนิมิสึระวังไว้ แดม่ากำลังใช้ความสามารถพิเศษแล้ว สังเกตทุกรายละเอียด อย่ามองข้ามสิ่งใดเป็นอันขาดนะ จากนั้นแดม่าก็ได้ขยายตัวเองให้ตัวใหญ่ขึ้น เพื่อบดบังทิศทางของลูก เทสกะเลยไม่รอช้า ได้ใช้ท่าเทสกะโซน ดึงดูดลูกกลับมาเข้าหาฝั่งตัวเอง จากนั้นการซ้อมก็จบลงไป คิว พี เลยเดินมาบอกวอล์กว่านี่วอล์กนายเห็นหรือเปล่า ท่าที่คุณนิมิสึใช้น่ะ วอล์กนายน่าจะลองฝึกบ้างนะ คงจะดูดีสำหรับสิ่งที่นายตามหามานานเลยล่ะนะ วอล์กเลยตอบ คิว พี ไปว่า อืม นั่นสินะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะลองฝึกดูก็แล้วกันนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันอีกครั้ง จู่ๆรอบๆตัววอก็มีลมพายุหมุนรอบๆตัวเขา ทางเลียวมะเห็นแบบนั้นถึงกับพูดออกมาว่า นั่นมันเทศกาโซนอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ คิวพีเลยพูดขึ้นว่านั่นน่ะไม่ใช่เทศกะโซนหรอกมันชื่อว่าโซนแห่งการล้างบาปยังไงล่ะวอล์กนายสามารถซึมซับเทคนิคของคุนิมิสึมาใช้ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอจากนั้นลมพายุหมุนที่วอล์กสร้างไว้ก็แผ่ออกมาปรากฏทั่วทั้งบริเวณสนามแข่งเบียโรอินเห็นแบบนั้นก็ไม่สนใจได้วิ่งฝ่าลมพายุนั่นแล้วพยายามตีลูกโต้กลับไปให้ได้แต่ก็ไม่ไหวโดนลมพายุหมุนพัดกระเด็นออกไปแม้แต่ร่างอวตารโจรสลัดก็โดนพัดหายไปทางอามาดิอุสเห็นแบบนั้นเลยพูดออกมาว่าเบียโรอินแม้แต่ร่างอวตารโจรสลัดของนายก็โดนพัดออกไปทั้งหมดเลยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยวอล์กเลยบอกว่าฉันจะเอาทุกอย่างคืนรวมทั้งความเป็นมืออาชีพของฉันเป็นเดิมพันความสนุกของเทนนิสที่มือสมัครเล่นอย่างนายคงไม่เข้าใจเดี๋ยวฉันจะสอนเองเบียโรอินขอบใจมากนะที่ช่วยปลุกความมั่นใจในความเป็นมืออาชีพของฉันขึ้นมาได้นะจากนั้นเบียโรอินในสภาพเลือดโชกไปทั้งตัวก็ไม่ย่อท้อบุกจู่โจมใส่วอล์กอีกครั้งแล้วการแข่งขันต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเดือนหน้านะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil มังงะล่าสุดที่ออกมาประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับก็แอดก็ต้องใช้เวลาทำนิดๆหน่อยๆนะครับก็ใช้เวลาก็สักประมาณหนึ่งเลยนะครับโอเคครับก็ขออภัยที่ลงช้าไปหน่อยนะครับแล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะตอนที่ห้าสิบเจ็ดกันเลยนะครับเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าสอบถามหน่อยครับตอนแข่งกับเยอรมันกติกาต้องมีมอต้นอย่างน้อยสามคนญี่ปุ่นส่งคิริฮาระนีโอยูกิมุระเยอรมันส่งเทสกะกับซิกฟีดแค่สองคนเองได้หรอครับอ๋อมอต้นใช่ไหมครับเทศกากับซิกฟีดก็เป็นมอต้นถูกแล้วครับแต่มอต้นในทีมเยอรมันก็จะมีแฟรงเกนนะครับที่ลงเล่นคู่กับวอล์กในการเจอกับญี่ปุ่นใน P World ครับแล้วก็อีกคนนึงครับที่ลงแข่งไปแล้วนะครับก็เป็นเบอร์ตี้นะครับเบอร์ตี้ที่ลงคู่กับเดม่าครับเป็นคู่หูมือโปรสุดแข็งแกร่งของทีมเยอรมันนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเบอร์ตี้นะครับเขาอยู่แค่มอต้นเท่านั้นนะครับแต่ก็สามารถเป็นมือโปรเทนนิสได้แล้วเขาก็เป็นน้องชายของวอล์กนั่นแหละครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแสดงว่ามอต้นก็ครบสามคนนะครับตามโควต้าพอดีนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าโทคุงาวะบทน้อยเกินขอประวัติหน่อยครับโอ้ โทคุงาวะใช่ไหมครับโอเคครับได้ครับผมเดี๋ยวแอดก็จะทำอยู่แล้วครับแต่บทบาทเขาอาจจะน้อยนะครับในภาค World Cup นะครับซึ่งโทคุงาวะนะครับลงเล่นแค่แมตช์เดียวนะครับแมตช์ที่เขาลงเล่นคู่กับ ยูกิมุระนั่นเองครับเจอกับวอล์กแล้วก็แฟรงเกนนะครับซึ่งแมตช์นั้นเขาก็ได้รับความพ่ายแพ้ไปนะครับรอบชิงแอดคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าโทคุงาวะน่าจะได้ลงอย่างแน่นอนนะครับจากคำพูดของเบียโรอินที่ได้ฝากฝังถึงเอจิเซนเรียวมะกับโทคุงาวะนั่นเองครับได้ลงอยู่แล้วครับเปอร์เซ็นต์ก็มีสูงมากเลยนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าโทคุงาวะจะได้ลงรอบชิงหรือไม่นะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่าแอดพวกเบียโรอินคืออยู่ม.ปลายใช่ป่ะแล้วเป็นปีอะไรสงสัยนานแล้วดูหลายรอบก็ไม่ช่วยอะไรโอเคครับก็พวกม.ปลายนะครับเบียโรอินนะครับก็จะอยู่ปีสามนะครับก็จะมีปีสามจะมีโอชิสกิมิสึนะครับแล้วก็จะมีคิมิจิมะนะครับตามมาด้วยโอมาการิริวจินะครับแล้วก็จะเป็นโอนิแล้วก็ดุกนั่นเองครับที่อยู่รุ่นเดียวกับเบียโดอินนะครับแล้วก็วอล์กนะครับวอล์กด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอามาเดอุสอามาเรโรนะครับรุ่นเดียวกับเบียโดอินหมดเลยนะครับถ้าเป็นฝั่งทีมต่างประเทศนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าอากุสึแพ้แล้วทีมญี่ปุ่นจะเข้ารอบยังไงคะอ๋อการแข่งขันนะครับในรอบแรกนะครับจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยที่ว่าตอนนี้นะครับทีมญี่ปุ่นจะอยู่ร่วมกับทีมออสเตรเลียทีมกรีซแล้วก็ทีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทีมญี่ปุ่นก็สามารถเข้ารอบต่อไปได้อยู่แล้วนะครับซึ่งการแข่งขันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มก็จบลงนะครับที่ทีมญี่ปุ่นนั้นเข้ารอบต่อไปได้นะครับแต่เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็จะไขว้สายไปเจอกับทีมออมาดูมานะครับซึ่งเป็นแชมป์กลุ่ม H นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผลดีอีกนะครับเพราะว่าทีมออมาดูมานะครับก็ขอบายนะครับเนื่องจากว่าเอดิเซนแล้วก็โทยามะคินทาโร่นะครับได้ไปถล่มคอร์ดฝึกการแข่งขันของทีมออมาดูมานะครับทำให้ทีมนี้ได้บายนะครับลาออกไปก่อนนะครับก็เป็นตามนี้นะครับผมอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าความสงสัยส่วนตัวนะคะแอดคิดว่าริวซากิซูมิเระโค้ชของชมรมเทนนิสเซชุนเก่งมากน้อยแค่ไหนคะแล้วคิดว่าโค้ชของแต่ละโรงเรียนเก่งแค่ไหนคะอ๋อโอเคครับถ้าพูดถึงคุณยายใช่ไหมครับคุณยายริวซากิใช่ไหมครับโอ้โหเก่งอยู่แล้วครับผมเพราะว่าในอดีตนะครับสามารถพาโรงเรียนเซชุนนะครับเข้าชิงชนะเลิศแล้วก็เป็นแชมป์ได้หลายสมัยเลยนะครับแต่เขาก็ได้แพ้กับอาจารย์บันดาครับอาจารย์บันดานี่ก็คือจะเป็นโค้ชนะครับเป็นโค้ชของโรงเรียนยามาบุกินั่นเองครับในอดีตนะครับเขาเคยคุมโรงเรียนอื่นมา แล้วก็สามารถเอาชนะโรงเรียนเซชุนของอาจารย์ริวซากิได้นั่นเองนะครับในสมัยของดันจิโร่นะครับพ่อของเรียวมะนั่นเองนะครับที่ลงแข่งแล้วก็สามารถเอาชนะได้ก็จริงครับแต่ว่าลูกทีมคนอื่นในโรงเรียนเซชุนพ่ายแพ้หมดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันอาจารย์ริวซากิก็แก้เกมได้นะครับไม่ว่าจะเจออาจารย์บันดะอีกครั้งในสมัยของเรียวมะอาจารย์ริวซากิก็สามารถเอาชนะอาจารย์บันดะไปได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าในยุคของเรียวมะนะครับผู้เล่นในโรงเรียนเซชุนนี่แข็งแกร่งทุกคนเลยนะครับแอดคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่งั้นจะได้แชมป์ระดับประเทศได้ไงใช่ไหมครับโอเคครับผมก็ถือว่าต้องให้เครดิตกับโค้ชด้วยนะครับผมโอเคนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ